นะครับ
อันนี้ยังนี่ บอกแล้วว่าเอาช่องตัวตั้งแล้วเอาศูนย์กับหนึ่งไปใส่
ก็ประชาสัมพันธ์พี่น้องที่ มีสิ่งของนะครับที่จะร่วมทำบุญ
ตาบ่เนียมหมด ศูนย์นี่ เก่า
นะครับเพื่อเป็นการต่อยอดนะครับของเลี้ยงปู่ตาสำหรับปีนี้
โอ้ ย บัดนี้เด้อ
นะครับก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับทุกท่านทุกคน
เออ เอาเก่าตั้งไว้
นะครับ ทุกท่านทุกคนนะครับพี่น้องเด้อ
เก่าตั้งไว้
นี่เก่าตั้งไว้เด้อชื่อเด้อ
พี่น้องที่ร่วมกันเป็นเจ้าภาพ
มันจะมีมังกรมันแก้มอยู่นี่เนี่ยมันว่าให้โกนไหม
นะครับร่วมกันทำนะครับ
ไม่เคยออกเลยข้างล่างว่าสัน กูก็เลยทำให้เห็นเป็นจังไดออกบ่มึง <laughs> บาทนี่กูก็เฮ็ดอีกกันเด็ด
เขียนวันที่ไว้บ่ วันที่วันที่
ทำอีก
อ่า
แต่ยังบ่ให้ดอกตะลังนี่ <laughs>
อ่าตารางมาให้
ตะลังยังบ่ให้
อ่าก็สามตัวเนาะ
เอาตัวนี้ตั้งไว้เด้อชื่อเด้อ
ครับ
เอาตัวนี้ตั้งไว้ เอาช้องเอาชามไปใส่เด้อ เอาช้องเอาชามไปใส่ หนึ่งตัดทิ้งเลยเด้อหนึ่งตัดทิ้งเตะทิ้งเลยหนึ่ง
เขียนวันที่นะเอาปากกาน้ำเงินน้ำเงิน
งานนี่บ่มีเด็กหน่อยเพิ่นเว้า
กล้วย
นี่ เอาขึ้นหลายจะมาแต่ไผเออ
หลายบุญปูเนาะ
ลูกหลานมาหาปูลูกหลานปู
มาหลายๆเพิ่นมาเอาทรัพย์นี่นะ
ปูอยากได้อยู่ละปูเอ้ยทรัพย์ก็ได้ ตั้งใจมาเอาทรัพย์น้ำปูดินี่ ตาจะได้ทรัพย์ไง อ่า ซีปูแล้วบัดนี้ จ้า
แล้วก็ต้องขอขอบคุณทางคุณแดงสุภาวงศ์อีกครั้งหนึ่งนะครับได้นำต้นตะไล
อันนี้แนวแก้แนวแก้ แนวแก้บ่เป็นหยัง
นะครับได้มาจุดถวายปู่ตาวันนี้
พอมวนมวนนี่แหละอีกหน่อยบ่มีความ
นะครับก็ขอบคุณมากมายนะครับขอให้ชีวิต
เออ
นะครับครอบครัวนะครับ
ยายเมาไหมล่ะปู
ฮะ
เจริญรุ่งเรือง
ยายเมากินเป็นยา
นะครับตลอดไปนะครับขอบคุณมากมายนะครับ
เอายาแล้วพอมวน แล้ว
เออ
นะ เอาไปเด้อเชื่อ
ขอบคุณทาง
จื้อบ่ล่ะกูบอกยัง
พระครูนะครับจากทางนาครูเขาวงนะครับเจ้าของตะไลด้วย
อีกสิ จำได้บ่ล่ะมึง
นะครับ ได้ทำของทีมงานนะครับได้นำ
เพื่อนที่กูบอกนั่นลายมือไผนี่
ตะไลนะครับก็คงจะ
น่ะเห็นบ่หนึ่งกับเอาอันนี้ตัดทิ้งให้แน่เขียนไหม
ทาง ปู่ย่า นะครับก็คงจะมีตะไลล้าน นะครับในเร็ววันนี้
เขียนไม่ได้หลอกไม่แต่บ่เขียนใหม่เออ
นะครับประชาสัมพันธ์พี่น้อง
ไอ้ล่ะ
เออหน้าคือกันนั่นแหละ
นะครับในการรับชมนะครับ
บ่หน้าต่อกันนะ
โอ้
ต่อกันเรียกปูเออนั่นแหละ
ยบักสู้ เท่านี้
บักสู้
เออนั่นละเออ
บักสู้
แม่น อืม
มันสิชอบบ่ เอากูคือเครียดว่าท่านได้เช่าจะให้เอาบ่ได้
บ่เครียดดอกปูบ่เครียด
เช่าเครียดบ่
เจ้าเครียดตัว
ไปสั่น น้อย ชอบผ่านนี่คือเก่าช่องเด้อ ชอบผ่านเฮ้ย ชอบผ่าน ไปแง่ไข่มดแดงก็มีอันเดียวแหละไปกับผู้ชายห้าคนก็ไปแง่ไข่มดแดงงัดกันงัดกันงัดกันงัดโลดเด้เฮ้ย แง่ไข่มดแดง
หลายๆพร้อมบ่ปู
ได้ไหล มึงเอาบุญนะสุวรรณดูเขามาบุญกี่คันห้าคันอยู่บ่มึง
เขียนจั่งใดเด้อปู่
นะ
เขียนจั่งใดนั่น
อันเขียนบ่ เขียนมา
นะครับเป็นการสร้างหาที่
ขอถามเลยลูก หล่อที่ทำงานอยู่ที่กรุงเทพอ่ะเขาทำเอ่องานเข้าไปดีไหม
กินกลางห้าง
ผู้ใดล่ะบัดนั้น
เมื่อวานนี้นะครับก็ ขอบคุณนะครับทางผู้นำนะครับ
กินกลางกิน
ชาย
ผู้นำท้องที่
ยัง
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยว
ขอบคุณพี่น้อง
กินแดง
ปู่จะให้เขาเขียนขันถามจังสิ
นะครับทางลูกหลาน นะครับที่
เออมันบอกกันเด้
ไม่รู้ขันมึงนั่น
ว่าตัวใดก่อน
เขียนมาเด้อ
ได้กำจัดสิ่งประชานะครับนะครับที่ก็
ได้ขันมึง
เป็นกำลังใจนะครับให้กับทางผู้นำ
เอาไว้เด้อ
เนี่ยไก่อ่อน
ทีมงานนะครับที่
เอาไว้เดี๋ยวเขาเขียนเด้อใส่กับขัน
อ๋อ หนูผู้เอิ้น
นะครับพี่น้องเขาก็ได้ร่วมกันที่นะพี่น้องเนาะ
ขัน
นั่นน่ะ
นะครับขอบคุณทีมงานขอบคุณคุณ
อันนี้เขาเรียกไปแง่ไข่มดแดงงัดจังงัดจังงัดจังงัดเออ
รถแห่หมดเวลาก็ต่อเวลาไปอีกนะครับให้ลูกหลานได้สนุกสนานกันไปนะครับ
บ่มีช่องเก่าบ่ได้กินเก่าช่องบ่ได้กินแต่ว่า
เอาเบิ่ง
อืม เออ
จะได้ตั้งให้ปู่
เอาจะได้ตั้งก่อนปู
ตรงวันไปคิดเนาะ
สิบหก
มันตรงวันนะบ่
ตรงวันละปู่
กินยำแล้วมาเสร็จแล้วบ่ปู
สันเดียว
ออกวันที่ตรงวันที่สิบหกละ
ตรงวันอยู่บ่
ขอนะครับคุณสุนะครับ
ตรง
โอ้มันพระอีกบ่
ถ้า อยู่ใน
ตรง
บ่มี
บริเวณ
ตรงครับ
วันพักอ่ะ
ก็ขอความกรุณาขึ้นรถด้วย
ตรงวันพระ สิบหกโอ้สิบ
นะครับ ขึ้นรถด้วยนะครับเพราะคงจะเป็น
บ่นะ
เอาเขียน
รถทางทีมงานอะไรเนาะ
สิบหกตรงวันพระบ่
นะครับ
เขียนตัวเด่นเด่นมันด้วย
เลขที่ออกมันตรงวันพระบ่วันศีลบ่
เขียนอีก นี่
ไม่ใช่สามมือบ่ อ๋อมันตรงมือบ่
สิบหกมันตรงกับวันหยังมันพุธวันพฤหัส
เขียนอีก
บ่บ่ตรง
ทีมงานท่านใดผู้ค่ายนะครับ ที่จะนำรถไฟเข้าร่วมการแข่งขันสำหรับปีนี้ นะครับก็ขอให้ท่านมาสมัคร
บ่ตรงวันพระเด้อ
นะครับกับทางคณะกรรมการก่อนนะครับ ก็จะมีเลขที่ให้กับท่าน นะครับเพื่อที่จะ เรียบเรียงนะครับว่ามีกี่บ้านสำหรับปีนี้ ค่าสมัครนะครับบ้านละ สองร้อยบาทนะครับพี่น้องสองร้อยบาท นะครับ ส่วนอาหารส่วนพี่น้อง ที่จะร่วมกันในการ
นี่
เดินทาง
มาหู้ไหม
นะครับให้ไปคุยกันเอา นะครับ นะครับให้คุยกันเอานะครับส่วน
นั่นนี่
มือแม่นๆนะ
ทาง ทางคณะกรรมการไม่มี
แม่นแม่น
ส่วนได้เสียนะครับก็ให้ท่านคุยกันเอานะครับส่วนการตัดสินก็อยู่กับ เวลานั้นนะครับถือของถือการนะครับในการตัดสินในครั้งนี้นะครับ
บ่แม่นจังได้มันเอาของกูไปทุกทีทุกที กินแต่แปดเก่า เจ็ดเก่า อันนี้มากิน หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด ก็บอกแล้วถ้ามันตรงวันพระมันก็จะมาสิบเก้า ถ้ากูไปคุยกับผู้บ่าวมันบ่ได้ มันก็เตะของกูกลับหัวไว้หลดแล้วเออ แกล้งหน่อยๆมันว่าพอให้เจ็บใจเด่น แต่บัดนี้เตะของกูบ่ได้เด้ เพราะว่ากูเอาบน อันเด็กเก่านี่ไปตั้งไว้กูเอาหินคุณเดไปตั้งไว้ เตะแล้วมึงเจ็บขาเดี๋ยวมึงเตะยังไงก็บอกกลับหัวเด้อบ่ได้
อ่า
หลังจากสองนะครับทางคนไม่มีโทษ
กูลืมข่าวเนาะลูกว่าเขาจิเตะอยู่กูก็เอานุ่นไปวางแทน
นะครับ ลูกหลานนะครับพ่อปีนะครับทาง
แล้วเป่าซื่อๆมันก็ง่ายขวัญ
คุณพ่อวิจิตรนะครับพ่อเตี้ยเนาะ
แต่กูก็บ่ยอมแพ้เด็กกูก็เขียนไว้ให้โลดเด้
พ่อวิจิตรรัตนภักดี นะครับ
แม่นบ่เชื่อ
คุณคุณถาม
งั้นเดี๋ยวกูก็หูอยู่ว่ามันจะเตะของกูเนาะ
นะครับในการจุดถวายปูนะครับ นะครับแล้วก็ตามไปด้วยทาง
ก็เอาไว้ซะ เอา
แก้มวยนะครับแก้มวยนะครับ
เลขตัวนี้เด้อ ตัวนี้ ตัวนี้
มาแล้ว มาแล้วยังแบบนี้
นี่ตัวนี้ตัวนี้ จับใส่ได้คือสองกับสาม
เอาไปเยอะนี่นี่
น้อย
สีแดง
สองกับสาม
ยาว
เออ
เข้าไป
ตัวเด่นๆที่มัน
อ๋อ นะครับอาภาพรนะครับ
ชน กัน บอก
เป็นบ้านที่ตามจุดถวายปู่ลงรักนะครับ
อันนี้เอาไว้พิจารณานะ ปูใจดี เก้าชี้ตัวเดียวงั้น
ทางเจ้าของมอไซค์นะครับท่านจะนำรถมาไปจุดแจ้งทางคณะกรรมการด้วยนะครับ
เออ
นะครับแอบน้อยแอบใหญ่สุภาพรกับโมจัก นะครับ ไอ้บอกไปกันเด้อจะเอาไป
ย่ำพระ
นะครับไอ้บอกไปกันนะครับ
กูบอกเด็กว่า
ส่วนทางคุณพ่อสมศรีอาทาง
แต่บอลอดดอกว่าอันนี้ไข่มดแดงนี่
ตั้งสองนะครับ พ่อเตี้ยนะครับรัตนภักดี
เจ้าไปแง่ไข่มดแดงมันตึงงัดตึงงัดตึงงัด
นะครับ นะครับพ่อบุญถานั่นไพ่คุณปีถาแล้ว นะครับ
อยากได้พวนก็ไปเอาทางโน่นเด้อ อยากได้ทรัพย์ก็มาเอากับกู กูบ่ให้พรดอกมื้อนี้ กูได้เอาอันกุหลาบมาให้กูนี่มื้อนี่ช่วยๆ จับดอกบัวช่วยๆนี่เด้อ มีแต่ได้กับได้เด้
สาธุ
ได้หนึ่งล้านบ่พอได้สองล้านสิบล้านพุ่นเด้
สาธุ
แต่บัดนี้กูจะแก้มาจังไดล่ะถึงจะพองวดน่ะ
สำหรับทางกองด้วยการนะครับพี่น้องก็มีทาง ส่งดอกเงินนะครับมามอบให้พี่น้องเด้อนะครับ
กูเขาคือเป็นแต่เอาของกูหลาย
คนละสิบบาทเก้าบาท
งวดเมื่อกี้นี่เนาะกูเอามาสิบเจ็ดล้านกับสิบหกล้านคุณเด้
นะครับเพื่อที่เขาจะ รวบรวมนะครับหักค่าใช้จ่ายแล้วก็เป็นทุน
งวดนี้เอามาห้าสิบล้านโลดเนาะ
นะครับเพื่อที่จะ
ครับปู่
ในการ
สาธุ
จัดงานตักบาตร นะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพี่น้อง
ไปบ่ได้พุ่นเด้อ
นะครับทุกท่านทุกคนเป็นอย่างสูงเลยครับเมตตาด้วย
พุ่นพุ่นเห็นบ่ ทะเลน่ะ ไปบ่ได้ห้าสิบล้านลงไปทะเลเลยเด้อ อืมทะเลกูน่ะเออ นาคก็มาเก้าองค์พุ่นน่ะ
ผมก็ตะวันบางบาทขึ้นไปแล้วนะครับ
กูได้บ่หูจักนาคทั้งเก้าพระองค์น่ะไป
แม่นบ่ ของพ่อเทีย
ไปนอนเย็นเลยเด้อ
เออของพ่อเทียเป็นบางที่สองเป็นของไอ้ท่านก่อน
จังได้ห้าสิบล้านก็ได้
นะครับ
บ่ทำเงินเหรียญ
ผมแม่นบอก
อันแง่ไข่มดแดงนี่ล่ะ
มันไปได้ครับพี่ เออตัวหัว
เข้าใจบ่เชื่อบักชื่อคือเงียบเดี๋ยวเอาให้มันจักแป๊บนี่
นั่นแหล้ว
มันเงียบ
เว้านำกว่าเพิ่นเว้านำ
คันเว้าก็บูบูเห่า
ของพ่อ
คันบ่เว้าก็ถามหา
บางที่สองก็แม่นบ่ โอ้
เออก็หาพอ
บางที่สอง
อเดี๋ยวอีกบ่โดนก็ได้ไปอะนะอันยังว่า
ของไหน ของพ่อเตี้ยถูกแล้วนะครับบางที่หนึ่งนะครับ
ถึงเวลาแล้วสิให้ไปสิขาดฟังจุ่มเออ
อันนี้ของพ่อ ประจำเรื่องแม่นบ่นี่ ประจำเรื่องเห็นเราพยาบาลอยู่ไหนล่ะ เรียนมาบอกเลยนะ เรียนมาพี่ โอ้ยเป็นข้าสักขาอยู่
บ่มีเถียงได้บัดนี้
ยัง
เออ
เสียงกูมาถ้าว่าบ่ฮอดห้าสิบล้านเสียงกู เอาอันใหม่แน่นะวัดนี้มันสิบ่เอาให้ไปได้
หมอลำลำบ่ายสองนะพี่น้องเด้อเลิกลงสองทุ่ม
บ่อดได้ล่ะ
เพราะมันแดด อันตุ้มโยมนะพากันเด่นไพ่เด่นยังเป็นสัตัว
ต้นลูกจิตลูกห้าเว้ย
เออ
กูย่านมัน
เออ
อัน
แย่งกันไป
รู้ปัจจัยกูไปบ่หมด
เพื่อได้เห็นพระกันห้องกันเลย
เอาห้าสิบล้าน
ยังมันไม่เด่นไพ่แข้งยังมันไม่เด่นไพ่ไหน
กับเก้าสิบสองล้านโลดนะ แม่นบ่เชื่อ
ครับครับ
ครับ
เสี่ยวกระสอบปุ๋ยพุ่นละปูมาใส่เอาโลด
นะ ตัวคุยคือหยังบ่
เฮ็ดให้มัน
เอากระสอบมาใส่เอาซับ
ถุงใหญ่ถุงใหญ่
สูบ
ปูแม่
ครับพี่น้อง
ง่าย
ปูเอามาให้แม่
มาบอกผมว่า
ไม่ใจหีบเนาะ
บ่สูบสูบแล้วก็เยอะ
บอกไป
ใส่หีบ
จริงครับ
เออ
บ่
เอาหีบมาใส่หีบบักใหญ่มาใส่
หยิบใหญ่ๆนะจ๊ะ
จ้า
เอาเรือสุวรรณหงส์มาเก่าคันคุณได้มื้อนี้
เนี่ยที่เราของ
เห็นบ่พุ่นน่ะจอ
โอ้สุวรรณหงส์มาเก้าขั้น
ผมแม่รถนอก
เก้าเด่นเก้า
อีสองเจเขา
เก้าห้าศูนย์บอก โอ้
ของพ่อเที่ยได้
เด้อ
วัด
ไม่ยังเด้อ
ห้าศูนย์
ใช่ครับ
อีเท่า
เนาะครับ
บอกด้วยนะครับของใครครับ
อ๋อครับเลขปูกระไดแล้วมันชัดเจนนะครับนะเก้าห้าศูนย์นะพี่น้องครับ
ของคุณพ่อวาวินนะครับ
เป็นว่าตามขึ้นนะมีวงนั่นเก้า
วัดมา แม่บอกว่า
ศูนย์สองนะพี่น้องนะ
แม่ว่า
เลขสี่ตัวกอดข้อกันนะพี่น้องนะ
ถ้าถ้าถ้าใช่ของพ่อ
ขีดอยู่ที่เจ็ดกับเก้า
ยกมือด้วยนะครับ
เนาะครับนะแต่คนว่าเอาเรือมาเก้าลำนะ
ถูกต้องนะครับ
อืมเก้าห้าศูนย์เก้าศูนย์เก้าห้าเนาะ
เอาครับก็ นะครับท่านบอกเขาพี่น้องเนาะ
จับเอาสี่ตัวกอดข้อกันนะ คงที่ชัดเจนนะพี่น้องนะ
ขอความกรุณานะครับเจ้าของรถด้วยนะครับ
งานบุญบั้งไฟปูนะพี่น้องนะ
นะครับ ย่างนะครับ
เอาไว้แค่นี้ก็เนาะคลิปไหนพอไม่ก้าวคำว่าสวัสดีครับผม
เด้ อ เรียก